ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย คอกหมูเปิดมาแล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องและสู่บ่อนพี่น้องเนาะ สบายดียามสวยๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้า พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ข้าวซะมางามแท้ ข้าวนาแซงพี่น้องเอ้ย ข้าวนาแซง ข้าวนาแล้ง หรือว่าข้าวนาปังพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่ารถดูดข้าว นาอ้ายแลพี่น้องเอ้ย อ้ายใหญ่ใจสปอร์ต บ่อนเฮาอัน เคยพาพี่พาน้องมาซื้อปลานำเพิ่นตอนนั้นแหละพี่น้องเนาะ เด้ บ้านสวนเพิ่น พาพี่พาน้องมาซื้อปลาช่วงยามปลาลงลีนี่พี่น้องเนาะ ซื้อปลาไปเฮ็ดปลาแดกช่วงนั้น ที่ว่าพ้อเจ๊อำมาลา เจ๊พอลล่าพี่น้องเนาะ ตอนนั้นมาพ้อกัน เพิ่นก็มาซื้อพอดี ปาดโธ่ อันนี้ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สิให้เบิ่งก่อนนี่ ห่วย พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ โอ้โห โห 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 ผู้เผานาพี่น้องเอ้ย ใส่หน้ากากให้อีก ปุ้ย อันตรายขนาดพี่น้องเอ้ย ปูน อย่ามาทั่วทีปทั่วแดนนะพี่น้องเอ้ย ตกใจเด้นี่ ทหารเฝ้านาเพิ่น <laughs> มีขวดอันนี้คล้องคออีกพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นสิเกี่ยวข้าวได้ยินว่าเพิ่นสิดูดข้าวพี่น้องเนาะ รถดูดข้าว แต่ว่าส่วนหลายบ้านเฮาเอิ้นมีแต่ว่ารถเกี่ยวข้าว เบิ่ง พามาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ เจ้าของเพิ่นเนี่ยยังเมือเอารถ ลมนำเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่ เมือเอารถก่อนเพิ่นว่า รถมาแก่ข้าว โอ้ พี่น้องเอ้ย จวดเลยเด้นี่ โอ้ ลงมาเกี่ยวโลด โอ้ เสียหายอยู่เด้พี่น้องเนาะ ให้ได้ร้อยคือคนเกี่ยวก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย แต่กะสำบายพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวรถดูดก็สำบายแนวหนึ่ง ข้าวหว่านพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพิ่นหว่านเอา นกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนกหลาย นกมากัดมากินของเพิ่น ก็หลายสมควรอยู่ สบายดีสบายดี ลุยงานเลยพี่น้องเอ้ย สอบเท่าไดอ้าย
ฮะ
สอบเท่าได
35,000
สอบหนึ่ง35
35,000น่าจะประมาณอยู่55 บาท
ไอ้สร้างแผงโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเกี่ยวข้าวมาเนี่ย
เกี่ยวเข่าพี่น้อง อากาศดีมื้อนี้เกี่ยวแล้วก็เอาเขาองสีเลย
<laughs> บรรยากาศดี เขาสีแล้วบ่
เขาองสีเลย
โลเท่าไรแหละถามเขาเจ้าแหละ
5,500
โอ้
5,500 5,500ก็จะอยู่ใน8 บาทปลาย
ปาดไปบัดเครื่องเนาะ
8 บาทครึ่ง
ข้าวดิบมันก็หนักนะเนาะไอ้เนาะ
สอบละ40 โล38 40
38 40โอ้ เด้พี่น้องเอ้ย
25ตามปกติก็25 26 สอบต่อตันหนึ่ง
โอ้
คือให้จำนี้ก็ ไล่เอา10 สอบ
10สอบนี่ก็
สมมติว่า10 สอบสอบละ40 โลก็400 โล
400 โลแล้วเนาะ บาทนี้ 4 4
8 8 4 32
8 32นี่
ให้ละ3,000 บาท
ให้ละ3,000 บาทพี่น้องเอ้ยตีต่ำๆไว้ได้นี่เนาะ โอ้
มาหรือยังวะ
ไม่ใช่
มายังก็ข่าวรถเหมือนกบที่เลย คือว่าจริงไปปุ๊บ
ติงยุกๆอยู่วะ
เออ ลองรถใหม่ลองรถใหม่
ไปทางการซ่อมแล้วพี่น้องเอ้ยจวดจวดว่าซั่น
งามเสมออยู่ได้ปีนี้
ได้การอยู่เนาะ
แต่ว่าบ่ถึงขั้นงามแห้งนะแต่ว่าเสมอแบบว่างหัวใหญ่บ่น้อย
สม่ำเสมอเนาะ
เออกลางๆบ่ถึงขั้นงามแห้ง
ปีที่แล้วนี่ทั้งหมดทงนี่เจ้าได้จักสอบไอ้
ปีแล้วเนี่ยได้80
ปาดเถอะ
ปีแล้วเนี่ยมันตายอันนอนเขากอเขา
โอ้นอนด้วงเขาเจาะ
ดวงเขาจอมีพยาธิมีเพี้ยหลายปีแล้วเลย
โอ
ปีนี้บ่มีหยังเกลี้ยงไว้ช่อยปี
้ งามคักเนาะ
งามครับมีหยังควรเลย
คือสิมันกว่าเก่าอยู่เนาะ
อยู่ใน140 150
ตีไว้นะ
ว่า
โอ้
100 ปลาย
โอ้ปีหนึ่งก็หลาย
ฮะ
หลายตูนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เจ้าพี่น้องเอ้ย รถเกี่ยวเขา มาแต่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ราคานี่ก็ มือหนึ่งนี่ก็หลายเติบอยู่เลยพี่น้องเนาะหลายแสนอยู่ เป็นล้านบ่จัก แต่สิเป็นรุ่นน้อยอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นรุ่นใหญ่ รถดูดเขารถเกี่ยวเขาบ้านเฮาเอิ้นนะเว้าง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยรถเกี่ยวเขา เมื่อก่อนน่ะบ่มีนะพี่น้องบ้านเฮานะ บ่ค่อยมี ฮักก็เห็นมาวาง ช่วง 3-4 ปีขึ้นหลังนี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นเริ่มมา ออกงานแถวบ้านเฮานะ เมื่อก่อนก็บ่มีไผจ้างพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อีกอย่างก็รถบ่มี แต่ซุมื้อนี้มีมาแล้ว เริ่มมีนาให้ใหญ่เริ่ม เขาเจ้าก็เริ่มใส่รถดูดเขารถเกี่ยวเขาใส่เครื่องทันสมัยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยประเทศลาวเฮาก็ได้ เพิ่นก็ชีวิตพอเพียง ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์เพิ่นก็ได้เด้เนาะโอ้ เป็ดไข่เพิ่นโห <laughs> ได้เอา40มาตรฐานได้ว่าซั่น ได้4สอบเลยพี่น้องเอ้ย สองรอบ มันก็เกี่ยวสองรอบ 4-5สอบแล้วมั้ง มึงไปเบิ่งซะก่อน เกี่ยวเพิ่นเนี่ยให้นี่เพิ่นก็สิเกี่ยวเด้พี่น้องนี่ เขาหน้าแซงเขาหน้าปรังพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย โซลาร์เซลล์แบบเพิ่นไปติดให้อันลุงบอยหั่นแหละ ใส่โซลาร์เซลล์
เจ็บ
จักสอบแล้วไอ้
หก
หกโอ้
ได้10สอบอยู่ดอกหลายให้นี่ เอา10สอบพอจุ่มน้ำแน่ตอกนะจุ่มน้ำแน่
กว่าแล้วยังบักหลายๆนึง
เครื่องเลยได้
อันนี้ เฮ้ยเครื่องบ่ ยา 12 พุ่นอยู่
ไก่เครื่องไก่เครื่องไก่เครื่องไปได้
ยา12พุ่นอยู่
มันจะงามแถวคอข้างคันเด้
อ่า
เพราะว่าข้างคันมันปุ้ยเหี่ยมือ
โอ้อยู่นี่4อยู่หัน2พี่น้องได้6สอบเลยนี่
หกสอบนะ
แน่นปึกเนาะ
ลองความเด้อลองความเด้อโอ้เนียนตักเลย
ประมาณสอบละ40
38 40 มันยัดที่มันแน่นๆนั่น
บ่หลุดเนาะ ปาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบาเด้อ
โอ้โหไป
ปาดโธ่
แน่นแน่น กองไว้ให้กองไว้บ่แล้วไปให้เป็ด
อืม สี่ให้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย สี่ให้ไล่เอาเท่าไหร่ก็ไอ้แรกประมาณจักสอบกันเนี่ย
50
50
กะกล้วยอยู่แล้ว50เนี่ยคัน 60
โอ้
เดี๋ยวให้ละ10แล้วให้ละเอา20ซะ
อ่า
50
ให้นั่นให้นั่นก็แม่นบ่
ให้แล้วก็แม่แล้วให้ไง้
โอ สี่ให้
ให้ละ10 เอา10เอา10
ไล่เอา50สอบเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย คันเขาหน้าอันหน้าปีเด้ได้เท่าไดเนี่ย
ก็ซูซีกันอยู่
โอ้ซูซีกันเนาะ
5 ปีก็ซูซีกันเริ่มกันเล็กๆน้อยๆยังบ่ได้ลื่นนะ
อืม อืม
เอาหน้าปีมันง่วงยาวได้
นี่พี่น้องเอ้ย จวดเพิ่นก็ได้
ตัวไปเว้ย
มันขาดบ่
ฮะเอาต่อก็ได้ต่อดี แล้วได้สั่ง แก่ก่อน
เธอพี่น้องไปสะอ่อนเขาเพิ่น งามงามเลยพี่น้องนี่บ่ได้ธรรมดาได้นี่ เขานาแซง คันสมมติว่าเฮาอันนั้นก็อันนั้นบ่อยแล้ว
อะไร
สมมุติเฮาจ้างเขาเกี่ยวมันก็ตีราคามันบ่ลื่นกันบ่
โอ้คนเกี่ยวน่ะแพงกว่านะ
แพงกว่ารถ
อุ้ยแพงกว่ารถหลาย
โอ้
พอคนเกี่ยวเนี่ยมันเสียร้อยละอันปั้นนี่เด้
มาเสียร้อยละปันอีก
คือว่าร้อยละ7เขาเจ้าสอบหนึ่งเจ้าก็ตกอยู่300 บาท ใน100สอบเนี่ยเจ้าก็เสียอยู่ ตัว7สอบ
7 3 21
7 3 7 2,000แล้ว
2,000แล้วมันบ่
บัดนี้เขาในเขา100สอบเจ้าจ้างคนงานชาวคนนี่มือหนึ่งบ่แล้ว วันละ200
บวกเขาอีก
บวกเขาเจ้าละชาวคนก็4,000บวกมือเครื่องซะ6,000
6,000
6,000แล้วบัดมาบวกกันค่าปั้นอีกเด้
2,000
2,000 แปดละจ้างคนมัดอีกร้อยละ50
เป็น8 <laughs>
ค่าน้ำมันรถไถจะไปอีกบัดค่าให้งานเขาไปอีก
ว่าง่ายเป็นหมื่นเนาะ
เป็นหมื่นบัดนี้เขาจ้างที่ว่า100สอบก็บ่เท่าได5,000
โอ้มันเครื่องตัวเครื่องเลย
เครื่องตัวเครื่องเลยนี่
โอ
มันเลื่อนกัน้นั่นนี่ก่อน แต่ว่ายากแต่ว่าเขาบ่แห้งชื่อ บ่ยากยังเขาขายตัวนี้ซื้อเขากินเขาก็แล้ว
เขาขายข้าวดิบกับได้เนาะ
ได้คือกัน
จวดคือกัน
ข้าว
หกสีเพิ่นก็รับซื้อข้าวดิบก็ซื้อพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้เขาเฮ็ดนี่เฮ็ดงานผู้เดียวก็ได้คือนั่นนี่เด้ หวานเขาก็หวานเกี่ยวเกี่ยว
ครอบครัวเฮา
ผู้เดียวกัน
เกี่ยวผู้เดียวเนาะ
<laughs> นั่งถาวเลย เขาบ่ต้องไป
อันนั้นพอใช้งานหลายเนาะ
โอ้ต้องไปขับรถไถต้องไปหาซื้อแล้วกินมาให้เขาอีกบาท
ยังบ่ได้ค่าแนวกินแน่นั่นน่ะ
บ่ยังบ่ได้ค่าแนวกินเขา
6-7 พันนั่นค่าปั้นนะ
ปัน
โอ้ยหมื่นเลยหมื่นเลย
ค่ามัดอีกขนมาใส่กล่องอีก เขามัน
โอ้เขาจ้างตัวนี้จวดรอบเดียวทาเอาเข่าแล้วเนาะ
เอ้ยเขา
แกไปลงสีขายเอาเงินรถ
จะได้กินก็ไว้ตากกินแล้วก็แล้ว
โอ้
มันประหยัดตังค์กันนั่นเลย
แม่นแม่นอ้ายแม่น
แต่คนลางคนว่าโอ้ยยันสอบ50 บาทคือแพงคือแพงแต่จริงบ่ได้แพงจังซี่เป็นไรเบิด
บัดมาไล่เบิ่งเนาะ
โอ้ยเจ้าบ่ได้ไล่ค่าแรงงานเจ้าชื่อว่า4-5คนในเงินเจ้านี่ไล่เอาแล้ววันละ200ไปเฮ็ด
บวกกับเบิ่งเนาะ
600-700 บาทแล้วมื้อนึงเจ้า ค่าแรงงานเจ้าจะบ่ไล่อันนี้ เอาไล่เบิ่งว่าตัวนี้มันถูกกว่ากันหลาย ประหยัด
หลายปีแล้วเนาะเจ้าเริ่มเฮ็ดนาแซงหน่อยแล้วเนาะ
4 ปีแล้ว
4 ปีบ่โอ้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ปีนี้แล้วว่าสิงามกว่าหมู่แน่
<laughs>
เขามันก็งามแล้วมันบ่ได้มีตัวรีบเขา
สม่ำเสมอเนาะ คักๆปีที่แล้วเพิ่นหน้าปีนี้ได้เท่าไหร่แล้ววังเกี่ยววังเดือน12นี่นะ
186
หน้าทงนี้
แต่ว่านาแซงบ่ได้เฮ็ดบ่ตัวให้แต่ว่า
อ๋อ
ปาไป3ไร่ใน186อ่ะ
186บาท
คิดว่าอยู่ใน140 150เนี่ยใส่นำ
ตีไว้เนาะ
ที่ไว้
บาทพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเพิ่นว่าชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย
ได้กินปูกินปลาไปนำ
กินปูกินปลาเนาะกินกบกินเขียด
หอยกินกบ สร้างชีวิตสร้างสุขภาพไปนำ ຈາກເຮັດນາຄຳຄຳຄຽດແລ້ວ ເຮົາມາຢູ່ກັບຊີວິດທຳມະຊາດ.
ຢູ່ກັບທຳມະຊາດບ້ານເຮົາເນາະ ກັບມີຄວາມສຸກໄປອີກແບບໜ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ.
ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ.
ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ.
ມີຢູ່ມີກິນແລ້ວພໍ.
ມີຢູ່ມີກິນພໍ ກິນເຂົ້າແຊບນອນຫຼັບ ມີຄວາມສຸກເນາະ.
ມີຄວາມສຸກ.
ໂອ້ຍ ເອົາຊ່ຳນີ້ ເອົາຊ່ຳໃດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດຫາໃສບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກຂະໜາດ.
ໂອ້ ມືໃໝ່ນະ ລອງແລ້ວນະ.
ມືໃໝ່ລອງແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ຈວດ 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 ຈວດ.
ຍົກຂຶ້ນ ເອີ ໄປເລີຍ ລອງມືໃໝ່.
ມືໃໝ່ ມືໃໝ່ມາ.
ເດີບາດນີ້
ກຽມຈັບກົບແລ້ວບໍ່ນີ້? ໂອ້ ຈັກໜ່ອຍເອົາກົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າ. ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດແບບເຮັດແບບເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງຊີຣຽສ ບໍ່ຕ້ອງຄຽດຫຍັງມາກມາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີປູໃຫ້ຫາ ມີປາໃຫ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຕ້ອງຫຍັງມາກມາຍ. ມີກົບ ມີຂຽດ ມີປູ ມີປາ ມີຫອຍ ມີກຸ້ງໃຫ້ກິນ ຢູ່ກັບທຳມະຊາດ ຢູ່ກັບຄອບກັບຄົວ. ໄປທາງໃດເດີ? ຮະ ເດ້ນະ ໃນລົດນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາເພິ່ນແມ່ນເບິດແຖວນີ້. ໂອ້ ຊີວິດຕົ້ນແບບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດກະເສດ ປູກຜັກ ລ້ຽງສັດ ປູກມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ ທາງຫຼັງນະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຂາຍໄດ້ສາມໂຕ. ຜູ້ນີ້ເທົ່າໃດວະ ສາມໂຕຕົກຢູ່ 18 ລ້ານບໍ່ ວ່າ 17 ເນາະ.
ສາມໂຕນະ. ປາດໂທ້
ເອົາໂລ 55 ເນາະ ຮ້ອຍ.
ເອີ ເຈົ້າໄດ້ໂລ 55 ພຸ້ນ. ປາດໂທ້
55 ຫຼື 56 ນີ້ແຫຼະ 55.
ມາເບິ່ງໝູເພິ່ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໂຕ ແຕ່ໂຕລະດັບ 100 ກວ່າໂລພຸ້ນເດ້ນີ້ນະ 120 130 ບໍ່ຢູ່ແລ້ວນີ້ນະ.
ສາມໂຕນະ ພໍດີ 330 ມັນມີໂຕນ້ອຍນຳເດ້. ສາມໂຕນະ 330 ໂລ.
ຜູ້ ປາດ
16 ລ້ານປາຍ.
ເອີ ຫາກຊຸມເຖິກເຈົ້າຂາຍນະ ກໍມີແຕ່ລຸ້ນນີ້ບໍ່?
ໃຫຍ່ກວ່າເດ້.
ໃຫຍ່ກວ່າຕິ?
ໂຕນ້ອຍນຳອີກ ມັນມີໂຕນ້ອຍສອງໂຕ ແລ້ວໂຕໃຫຍ່.
ໂອ້ໂທ້
ໃຫຍ່ນະ 128 ບັກໃຫຍ່ນະ.
ໂອ້
ຊິງ 150 ນີ້ກາຍຕິ້ວໂລດ ຫົວຕໍ່
<laughs> ທັງກົງທັງຫຍັງນະເວາະ ກາຍປີ້ວເລີຍ.
ທັງກົງມັນ 22 25 ເດ້ 3-4 ໂລ.
ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນອາກາດດີ
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົາຂຽວ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ແມ່ນອ້າຍ ອາກາດມັນດີ
ອາກາດດີ ອາກາດດີ
ມັນເຢັນເດ້ ມັນໃຫຍ່ໄວເດ້ໝູນະ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.